แล้วพบกับพวกเรานะคะในวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาค่ะ ณ พิพิธภัณฑ์เรือนไทย สำนักศิลปะ วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ แล้วอย่าลืมแต่งชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 5 มาร่วมงานนะคะ
พบกันนะคะ พบกันนะคะ